วันนี้ประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะครับสองห้าหกสี่ ของสมาคมนักวิทยุสมัครเล่นจังหวัดสกลนครนะครับ เราก็มีหน่วยคัดกรองนะครับคัดกรองเสร็จแล้วก็มาลงทะเบียนนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ว้ายว้ายแนะนำแนวนี้ได้
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
พี่ไปแซ่บสบายใจ
วันนี้ Hotel Sierra Four Tango Papa Quebec นะครับ แก้งทิวเทสที่บ้านดอนเชียงบานนะครับ Hotel Sierra Four อ่า เอส คิว ที โอ้อยากลงลงลืมลืมแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ
มีมีหลายรถนะครับ
เลยครับหยิบเลยครับหยิบเลย
อันนี้แนะนำตัวเองหน่อยครับอะไรครับคอนไซเลย
Hotel Sierra Four Zulu Yankee Foxtrot ครับ
โอ้แกงทิวเฮดบ้านหนองไทรขาว
หนองไทรขาว
หนองไทรขาวนะครับ งานประชุมประจำปีวันนี้ นะครับตัวนี้
สมาคมนักวิทยุสมัครเล่นจังหวัดสกลนครของเรานะครับ กับผมนายประชาสัมพันธ์ณกาฬสินธุ์ นายกสมาคมนักวิทยุสมัครเล่นจังหวัดสกลนครนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่พี่น้องสมาชิกของเรา เสียสละเวลาอันมีค่าของท่านนะครับ เข้า แต่ขาดเสียไม่ได้นะครับต้องขอบคุณไปถึง สมาชิกในครอบครัวของท่านนะครับ ที่อนุญาตให้ท่านเข้ามาร่วมในวันนี้ครับ ปรบมือให้สมาชิกในครอบครัวนะครับ แสดงว่าคนเห็นเรามีความสำคัญกับสมาคมนะครับเป็นปล่อยมาก ครับผมขอบคุณครับ วันนี้นะครับ เป็นการประชุมสามัญประจำปี รายงานผลการดำเนินงาน ของสมาคมสถานการณ์โควิดสิบเก้านะครับ
เขาให้ไปอยู่ด้านหน้าก็แอบพากันอยู่ด้านหลังนะครับกลุ่มนี้
จึงทำให้ การดำเนินการล่าช้านะครับ
<laughs> นำทีมเลย ที พี คิว นะครับ
ใจจริงก็อยากจัดที่โรงแรมครับ แต่โควิดเยอะ ครับผมโควิดเยอะ คือบริจาคเป็นปัจจัยนะครับมอบให้นะครับทางจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็มีภาพกิจกรรมอย่างนี้นะครับกิจกรรมที่สองนะครับ การฝึกอบรมนะครับการปฏิบัติฉุกเฉินในการป้องกันและ แก้ไขปัญหาอุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มจังหวัดสกลนคร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บริเวณเขื่อนน้ำอูนนะครับ เราก็ไปด้วยกันนะครับมี สามสี่สถานีนะครับ วันแรกเป็นการประชุมบนโต๊ะนะครับวางแผนนะครับวางแผนในห้องประชุม วันที่สองก็ปฏิบัติการจริงนะครับซ้อม เหมือนกับ ทางป้องกันจังหวัดฝ่ายป้องกันนะครับ ท่านบอกมาว่า ซ้อมให้เหมือนจริง แล้วแล้วถ้าเมื่อเกิดเหตุการณ์จริงแล้วก็ทำให้เหมือนซ้อมนะครับก็เลยเกิดการซ้อมบ่อยนะครับขึ้น ทางเราก็ได้ส่งบุคลากรเข้าร่วมนะครับ ต่อไปนะครับโครงการฝึก การใช้อุปกรณ์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ยี่สิบหกกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรนะครับศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตเจ็ด ก็ ทางสมาคมก็ส่งสมาชิกเข้าร่วมนะครับ เนื่องจากว่าทาง หน่วยนะครับเห็นความสำคัญของ นักวิทยุสมัครเล่นของเรานะครับ ต้องเข้าร่วมเนื่องจากว่าเราจะได้มีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับองค์กรวิทยุของเรานะครับ เราก็ได้รับเชิญเป็นระยะระยะนะครับ วันอาสาป้องกันฝ่ายพลเรือนนะครับเราก็ส่งท่านรองอาเฮเข้าร่วมนะครับในวันเปิดพิธีนะครับ ในวันนั้นที่จัดอยู่ที่ โรงสนามกีฬา ของเทศบาลเนาะ เนี่ยครับกิจกรรมต่อไปครับ การประชุมสามัญประจำปีของ ปีที่แล้วครับจัดอยู่ที่โรงแรมอิมพีเรียลนะครับวันนั้นโควิดยังไม่ระบาดครับก็ คุณอาฟ้าข้างครับเพื่อนสมาชิกได้พบปะสังสรรค์กันบ้างนะครับ พอเป็นน้ำจิ้มนะครับ พอนึกถึงกันครับ แก้ไขปัญหาไฟป่านะครับ แล้วก็ได้เข้าร่วมนะครับทุกภาคส่วนนะครับ ทุกภาคส่วน รวมทั้ง องค์กรเอกชนและสมาคมเราด้วยนะครับ อันนี้ประชุม พร้อมรับสถานการณ์อุทกภัยนะครับ ก็ การเข้าร่วมประชุมนะครับถ้า ผมไม่ว่างนะครับก็ท่านอุปนายกจะเข้าร่วมหรือ สมาชิกท่านอื่นนะครับที่ ได้รับมอบหมายจากทางคณะกรรมการนะครับเข้าร่วมประชุมเป็นตัวแทนกับทางจังหวัด ครับผม โครงการปราบปราม ป้องกันทุจริตระดับตำบล ทางสมาคมนักวิทยุสมัครเล่นของเราได้เข้าร่วมโดยการเชิญจากทางปปชนะครับ ในตำบลนั้น ผมนายกสมาคมวิทยุสมัครเล่นนะครับ ได้เป็นประธานเครือข่ายระดับตำบลนะครับในการป้องกันและปราบปรามทุจริต นะครับของจังหวัดสกลนคร มีสมาชิกของเราเข้าร่วมด้วยนะครับหลายท่าน อย่างเช่นป๋าโอดีเอลนะครับ ก็เข้าร่วมนะครับหลายท่านนะครับที่ยังไม่ได้เอ่ยนามครับท่านก็ ยกให้ผมเป็นประธานครับในเขตตำบลท่าชุม ท่านบอกว่าผมจะได้คล่องตัวหน่อยคือ เวลาทางปปช เรียกใช้จะได้เร็วขึ้น <laughs> ครับผมต่อไปครับ ร่วมประชุมในหน่วยงานภาครัฐได้ก็ประชุมทางซูมนะครับ Zoom meeting นั่งประชุมอยู่บ้านทีมงานในลักษณะนี้นะครับ ก็ร่วมประชุมทางจังหวัดเขา ต่อไปครับ อันนี้สมทบข้าวกล่องนะครับ วันละร้อยกล่อง สมาคมที่มีบทบาทเข้าร่วม ช่วย นักรบชุดขาวนะครับ ก็ มีผู้สนับสนุนมานะครับในนามสมาคมก็ไปมอบให้วันละร้อยกล่องประมาณ สี่วันนะครับวันละร้อยนะครับ ช่วยนักรบชุดขาวนะครับ ที่โรงพยาบาลจังหวัดสกลนครของเรานะครับเป็นอาหารกลางวันนะครับเป็นข้าวกล่องครับผม อันนี้ก็ ประชุม แผนบนโต๊ะนะครับ Zoom Meeting นะครับ พี ที เอ็กซ์ นะครับ ก็เหตุการณ์เดียวกันสถานการณ์เดียวกันแต่ ปีที่แล้วเนี่ยประชุมพร้อม ทุกอำเภอ ทุกอำเภอนะครับทุกอำเภอในอำเภอทุกอำเภออาจจะส่งปลัดอำเภอก็ร่วมประชุม แต่ละห้องแต่ละห้องนะครับ ในการประชุมนั้นนะครับ ตัวผมเข้าประชุมในห้องของ ป้องกันจังหวัด เขาจะจำลองเหตุการณ์น้ำท่วมเป็นขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม จากเบาไปหาหนักนะครับจนตั้งแต่ระดับ ท้องถิ่น นะครับอำเภอแล้วก็มาจังหวัดโดยที่ผู้บัญชาการเหตุการณ์เป็นผู้ว่าการจังหวัด เขาจะถามทุกหน่วยงานว่า พอถึงเวลานี้ขั้นตอนนี้ เราสามารถ support หรือช่วยอะไรกับ ฝ่ายป้องกันได้ที่มีผู้บัญชาการเหตุการณ์คือผู้ว่าราชการจังหวัด ตอนนี้ผมเข้าประชุมเป็นสถานการณ์ของระดับจังหวัดแล้วนะครับ ดังนั้นสามารถดำเนินการอะไรได้บ้างเหมือนสมมติสะพานขาดอยู่ห้วยทรายของปีหกสิบนะครับเขาจะถามว่า หน่วยที่รับผิดชอบนะ ดำเนินการอะไรได้บ้าง ที่เคยประชุมกันครั้งก่อนว่าคุณจะสามารถนำสะพาน เขาเรียกสะพานอะไรครับที่เอาไปยก แทนได้เลยในลักษณะนั้น ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบก็จะต้องมาแจ้งให้ที่ประชุมทราบพอมาถึงขั้นตอนของสมาคมวิทยุสมัครเล่น ผมก็แจ้งไปว่า ถ้าถึงเหตุการณ์ที่ ถึงช่วงที่ว่า ตัดน้ำตัดไฟหรือเครือข่ายสื่อสารทั้งหมดล่ม เราก็สามารถดำเนินการได้โดยมีบุคลากร ก็ไล่ไปกันต่อไปนี้หนึ่งฝ่ายเทคนิคฝ่ายฉุกเฉินนะครับฝ่ายประสานงานและมีเครือข่ายสิบแปดอำเภอ ตามที่ได้ลงไว้ตอนนี้เรามีเครือข่ายทั้งสิบแปดอำเภอนะครับที่ผมแจ้งให้ทางป้องกันจังหวัดแล้วนะครับโดยมีรายชื่อส่งให้ป้องกันจังหวัด แจ้งบอกว่าเราสามารถรับข้อมูลจากทุกอำเภอเพื่อที่จะรายงานให้ ทาง กองบัญชาการได้ พร้อมที่จะมีสมาชิก standby ตลอดเวลาในการเข้าเวรกันในการใช้ธงขีดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับเวลาเข้าประชุมแผนที่ผมประชุมแผนครั้งที่แล้วนะครับรู้สึกว่าตอนนี้เราอยู่ในรูปแบบเป็นรูปแบบแล้วนะครับ ในการที่ส่วนส่วนราชการภาครัฐนะครับดำเนินการให้ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ที่เพื่อนสมาชิกร่วมบริจาคน้ำท่วมนะครับบริจาคน้ำท่วม เราก็ไปมอบให้พร้อม พร้อม เงินนะครับเงินบริจาค มีจังหวัดร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดสารคามแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นชัยภูมินะครับ กาฬสินธุ์ครับร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะครับสารคาม จังหวัดละหนึ่งพันบาทเนื่องจากว่า เราไม่สามารถที่จะ เข้าร่วมไปทำกิจกรรมได้นะครับ ครับต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับสำหรับนายกสมาคมนะครับที่ได้รับเกียรตินะครับ เข้าร่วมกิจกรรมทาง จังหวัดทางวัฒนธรรมนะครับให้เกียรตินายกสมาคมนะครับเข้าร่วม นั่งเป็นเกียรติที่รถ พับที่นะครับก็จะมีทุกปีนะครับปีที่แล้วนะครับก็ มีสถานการณ์โควิดนะครับก็จะ คัดคัดคนหน่อยนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ ผลที่ขึ้นมาถึงขนาดนี้นะครับนี่คือผลของการกระทำของทุกท่านนะครับทุกท่านสมาชิกนักวิทย์สมัครเล่นของเรานี่แหละครับร่วมกิจกรรมทางจังหวัด นะครับ ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นการ กำกับดูแลขบวน หรือทุกอย่างนะครับที่ท่านเห็นเล็งเห็นความสำคัญก็เลยให้เกียรติทางสมาคมเรานะครับ การเริ่มต้นตั้งแต่แต่สมัยท่านนายกคนแรกนะครับ ท่าน Hotel Sierra Four Delta Hotel Lima นะครับ จนมาถึง Hotel Sierra Four เอส คิว ที นะครับ ครับแล้วก็มา สมัยผมก็ Whiskey Hotel November นะครับและสมัยต่อไปเดี๋ยวท่านก็จะได้รับทราบว่าเป็นท่านใดนะครับ ก็เราทำงานร่วมกันครับ ร่วมทุกภาคส่วนครับคณะกรรมการส่วนมากจะเป็นชุดเดิมนะครับที่สนับสนุน ชุดเดิมแต่สมัย นายกคนแรกคนที่สองคนที่สามยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม คนต่อไปก็ยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมครับ ดีๆที่อยากจะให้ สนับสนุนศักยภาพของนักวิทยาศาสตร์เล่นในแต่ละจังหวัดทุกภาค ครั้งนี้ถือว่ามีผลงานนะครับ ส่งสมาชิก นักวิทยุสมัครเล่นเข้าร่วม อบรมข่ายสื่อสารสำรองของชาติ โดยผู้เข้าร่วมนะครับ หลังจากได้รับการอบรมแล้วท่านจะได้รับหนึ่ง ใบประกาศ นะครับสกความถี่ประเภทสอง ซึ่งเป็นความถี่ที่ใช้ร่วมกับส่วนราชการได้ ไม่ต้องให้ส่วนราชการกระโดดมาหาเราเราทำผิดกระโดดไปหาเขา เขาผิดมาหาเราไม่มีนะครับต่อไป จะใช้ความถี่ประเภทสองร่วมกัน และต่อไปจะอนุญาตให้ผู้ที่เข้าอบรมนะครับ
อันนี้เขาประชุมนะครับ
สามารถ
หัวหน้าทีม
ซื้อ เครื่องมือสื่อสารได้
เทงโก้ปาป้าคิวบิดนะ
โดยที่สำนักงานกสทช.เป็นผู้
ออกมารีแลกซ์นะครับ
ออกใบอนุญาตให้นะครับแต่ก่อนจะไม่มีนะครับ
ผมบ่รู้เรื่องเด้อนี่
ทุกท่านครับ
โอ้โหเกือบจำไม่ได้นะเพื่อนๆ คนนี้
อันนี้ก็งาน
เมื่อก่อนเป็นอสตรด้วยกันนะ
แห่ดาวถือว่าจะจบแล้ว
มาก็ลืมกันแล้วครับดาบสมรสารคำนะครับ
งานแห่ดาวเราก็ เป็นงานของวัฒนธรรมครับ คณะกรรมการชุดใหม่ๆก็ร่วม
เพิ่งได้มาเจอกัน
ลืมแซด
กิจกรรม
เค แล้วครับ
ไปนะครับให้การสนับสนุน
โอ้ยลืม
ในลักษณะนี้ครับ
จำกันไม่ได้แล้วครับผม
ยังเฮ็ดงานอยู่ไสนี่
โอ้อยู่บ้านอยู่บ้าน
บ่ได้อยู่หม้องเก่าบ่อยู่
ครับโอ้ไอ
แจ้งให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้รับทราบนะครับว่า สาเหตุที่สมาชิกสมาคมนครเยอะนะครับเนื่องจากว่า หลายปีผ่านมานะครับที่กรรมการสมาคมที่อุดรธานีหรือว่าสถานีคุ้มข่ายเออกสทช.อุดรธานีเนี่ย หรือว่าสมาชิกเราไปต่อสัญญาเลขขานที่อุดรธานีจะต้องเป็นสมาชิกสมาคมโดยสมาคมหนึ่ง ทีนี้ช่วงนั้นที่อุดรธานี สมาคมยังไม่ทำหนังสือรับรองได้นะครับ ดังนั้นเจ้าหน้าที่กสทช.อุดรธานีต้องโทรศัพท์มาที่สมาคมสกลนครว่า เอาอย่างนี้ดีไหมสกลนคร พอดีเผอิญสมาชิกมาต่อสัญญาเลขขานเนี่ย เขาดำเนินการไม่ได้เพราะว่าต้องมีใบรับรองสมาคมเป็นผู้กำกับนะครับในการทำหน้าที่ ดังนั้นก็ อ่ะก็ปรึกษานายกดูว่านายกอย่างนี้นะทางด้านกสทช.อุดรธานีส่งส่งเรื่องมาอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยเราจะดำเนินการไหมเพื่อรับสมัครสมาชิกทางด้านโน้นนะครับอุดรธานี อ่ะโอเคนายกโอเคผ่าน แล้วทีนี้การรับสมัครทำยังไง ก็เจ้าหน้าที่กสทช.อุดรธานีก็รับสมัครเอาเอกสารรูปภาพ ค่าธรรมเนียมการเป็นสมาชิกสมาคมสกลนครมีอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่นะครับ หลังจากนั้นว่า ภายในสิบห้าวันภายในหนึ่งเดือนเนี่ยสิบห้าวัน บางทีสมาชิกมาต่อสัญญาได้ผ่านที่สกลนคร แล้วก็จะส่งเรื่องไปต่อที่อุดรธานีนะครับ ก็จะมีการหักรายรับรายจ่ายนะครับถ้ามันเหลือเขาก็ส่งมาที่สกลนคร ถ้ามันไม่พอแล้วก็เพิ่มไปที่กสทช.อุดรธานีนะครับ มันก็เลยทำให้สมาชิกมันเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับ นี่คือในตัวเลขของสมาชิกสกลนครว่าทำไมมันเยอะนะครับ นะครับก็คงจะออกอะไรนะครับในส่วนส่วนหนึ่งนะครับของสมาชิกตัวเลขมันเยอะนะครับ ในสัญญานะครับสัญญาได้ผ่านในโคดูเชียลไมเกโลโฮเทลนะครับ ก็ได้ลง รับสมัครในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ ก็ยังไงก็ เพื่อในการทำงานต่อๆไปนะครับ ก็คงจะทำการเหมือนกับท่านนายกที่ผ่านมาแต่ละบุคคลนะครับซึ่งเป็นแนวทางนะครับในการทำงานบริหารสมาคม ของนักวิศวกรจังหวัดสกลนครนะครับขอบคุณครับ
ที่ที่ประชุมในตรงนี้เลยนะครับว่า ท่านจะต้องการในแบบไหน ทางลับหรือทางเปิดเผยนะครับถ้าเปิดเผยก็ยกมือสนับสนุนนะครับ ครับ มีท่านไหนจะอยากอยากเสนอในส่วนไหนก็เรียนเชิญครับ ครับเรียนเชิญครับ
ก็ ครับขอ เพื่อเพื่อความเพื่อความ เพื่อความรวดเร็วนะครับ อยากให้เป็น เปิดเผยครับเพื่อจะได้รวดเร็ว ก็ไม่ต้องยืดเยื้อเปิดเผยนะครับ
ครับท่านที่สองมีครับ
ครับขอบคุณครับขอแสดงความคิดเห็นครับ ในเมื่อ ลงสมัครเพียงท่านเดียวก็น่าจะ ให้โปร่งใสไปเลยนะครับชัดเจนยกมือ ให้เห็นเห็นกันเลยครับเพราะว่ายังไงก็มีท่านเดียวลงอยู่แล้วครับขอบคุณครับ
แบบเปิดเผยนะครับยกมือเลยนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นมติที่ประชุมนะครับอ่ะขออนุญาต อ่าขอเสียงเพื่อนสมาชิกครับว่า ให้เลือกแบบเปิดเผยครับขอยกมือครับผม ครับผมถ่ายรูปยังครับโอเคครับ มติที่ประชุมนะครับ ก็ เป็นเอกสารนะครับ ให้การสนับสนุนนายกเป็นการเปิดเผยนะครับต่อไปก็จะเป็นการ เสนอนะครับ ท่านใดเห็นสมควรให้ นายสิริพงศ์ กรีสิริสัญญานะครับ เป็นนายกสมาคม คนต่อไปนะครับ ก็ ขอเสียงสนับสนุนครับยกมือครับผม มือเดียวนะครับมือเดียวนะครับ
นับนับแล้ววะทั้งเทิงเลย นับแล้วทั้งเทิงเลย
โอ้ กรรมการบริยกน้ำนะครับเด้อเป็นประธานกรรมการ ครับมติเป็นเอกฉันท์นะครับสนับสนุน นายสิริพงศ์ลีสิริจันยานะครับเป็นนายกสมาคมนักวิทยุสมัครเล่นจังหวัดสกลนครคนต่อไปครับขอเสียงปรบมือครับ
ขอจับไมค์ต่อนะครับ ก่อนอื่นก็บอกว่าดีใจนะครับ ดีใจที่เห็นเพื่อนๆสมาชิกยังสนับสนุนในการทำงานที่ผ่านมานะครับ เริ่มต้นง่ายๆเนาะ ตั้งแต่การเป็นชมรมนักวิทยุสมัครเล่นนะครับ สองพันหนึ่งสกลนคร กระโดดเข้ามาสู่สมาคมนิติบุคคลนะครับ ตั้งแต่ปีห้าสาม นี่ก็ห้าห้าสิบสองปี นะครับในการร่วมทีมบริหารงานกับสมาคมนักวิทยาจังหวัดสกลนครนะครับ ครับ ก็ดีใจนะครับที่เพื่อนๆสมาชิกนะครับยังให้เห็นความสำคัญนะครับในการทำงานที่ผ่านมาก็ดีแล้วก็ไม่ดีก็มีอยู่นะครับในบางส่วนนะครับ ซึ่งสิ่งทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็เป็นสิ่งให้ผลวัดผลออกมาว่าการทำงานที่ไม่ดีผมก็จะได้เอามาแก้ไขนะครับ เพื่อให้มันดีขึ้นไปในวงการนักวิทยาเล่นของเรานะครับ ก็ ใน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับเรื่องอะไรต่างๆที่ผ่านมานะครับก็คงจะดีใจนะครับ สุดท้ายนี้ก็ผมคิดว่าก็คงจะพัฒนานะครับ ในสกลนครของเรานะครับในวงการ นักวิทยาเล่นนะครับให้ดีขึ้น หรือว่าเล็กน้อยประมาณนั้น <laughs> เท่าที่ทำได้ก็แล้วกันเนาะเอาง่ายๆนะครับพูดง่ายๆก็แล้วกันนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆสมาชิกในวันนี้นะครับ ครับใจโคดูซิโร่ไมคีโลโฮเทลนะครับนายสิริพงศ์สิริกัญญานะครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบพระคุณครับท่านนายกคนใหม่ ที่ร่วมกิจกรรมให้การสนับสนุน คณะกรรมการชุดที่ผ่านมานะครับ เป็นอย่างดีนะครับ ด้วยจิตด้วยใจ ด้วยกำลังศรัทธาของท่าน ก็ขอ กำลังจิตใจกำลังศรัทธาของท่านส่งต่อคณะกรรมการชุดใหม่นะครับโดยท่านนายก คนใหม่นะครับนายสิริพงศ์ธีรศิริจัญญานะครับ กับผม นายประชาสัมพันธ์นักศิลป์นะครับ ก็จะขอร่วมเป็นคณะกรรมการกับทางท่านนายกคนใหม่ ในทีมบริหารเหมือนเดิมครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่นี้ครับที่ผ่านมาครับทั้งสี่ปีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมวิจโฟเดลต้าโฮเทลลิมานะครับแต่ก่อนก็อาจจะเจิดแจ้วบนความที ฟ้าฟ้าของเมืองสกลนครอยู่นะครับณปัจจุบันนี้ก็ลดกำลังลง นะครับเพื่อให้ น้อง ได้ขึ้นมา สาย แสง กลับสู่บรรยากาศฟ้าฟ้าของเมืองสกลนครนะครับก็ดีใจครับที่ นายกที่ได้ นายกคนใหม่ ที่ก็ได้ร่วมสร้างกันมาตั้งแต่ต้นนะครับที่ได้กล่าวไว้แล้วนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ ผมก็เป็นคนที่เข้าเข้าใจในการใช้เครื่องมือสื่อสารต่างๆนะครับนี่ก็ผม ก็ดีใจครับ นี่ครับ
ครับผมขอบคุณครับ ท่านนายกสมาคมนักวิทย์เล่นคนแรกของเรานะครับของจังหวัดสกลนครต่อไปเชิญนายกคนที่สองนะครับเฟิร์สคิวทีครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับผม Hotel Sierra Four Sierra Quebec Tango ช้างใหญ่เมืองสุรินทร์คนน้อยร้อยกว่ากิโล ถึงหน้าตาจะติดลบแต่ถ้าคบแล้วจะติดใจมีนามเรียกขานว่า Hotel Sierra Four Sierra Quebec Tango ครับ ยินดีครับ นายกคนใหม่ครับ Echo Two Zero Mike Kilo Hotel ครับ ร่วมทำงานกันมาสิบปีเต็มๆครับผม ตั้งแต่พอดีเป็นนายกสองปี หลังจากนั้นผมก็เป็นนายกอีกสี่ปีครับ แล้วก็พี่โจ้ Whiskey Hotel November เป็นนายกอีกสี่ปีครับ Echo Two Zero Mike Kilo Hotel รองนายกแปดปีเต็มๆครับ ผมก็เลยบอกว่าท่านสมควรแล้วมาปรึกษากับผม มาปรึกษาผมว่าผม ผมบอกว่าไม่ต้องปรึกษา ผมยกให้ท่านเป็นนายกเลยเที่ยวนี้ ให้ท่านลงสมัครเลยผมรับรองให้ครับ ขอบคุณครับ ที่ร่วมงานร่วมกันมาตลอดมาครับผม ขอบคุณครับ
ครับสรุปผลก็เป็นดังที่เพื่อนๆสมาชิกที่ไว้วางใจนะครับในการทำงาน ครับต่อไปก็ผมต้องหาบุคลากรนะครับเข้ามาร่วมทีมนะครับ ก็จะมีการติดต่อทางโทรศัพท์เข้าไปหาเพื่อนๆสมาชิกนะครับเข้ามาร่วมทีมงานนะครับ ในการบริหารนะครับสมาคมนักวิทยุจังหวัดสกลนครนะครับ และในอีกส่วนหนึ่งนะครับเพื่อนสมาชิกที่เป็นนักวิทยุเรานะ จะมีข้อชี้แนะข้อเสนออะไรต่างๆนะครับ ในโซเชียล ทาง เฟซบุ๊ก ของสมาคมก็ดีหรือว่าในไลน์ของคณะกรรมการหรือว่าในไลน์กลุ่มของ Hotel Sierra Four Alpha Sierra นะครับ ซึ่งเป็น คิว อาร์ โค้ดที่ตามต้นเสานะครับที่อยู่ตรงนั้นนะครับเข้าไปสมัครเข้าไปได้นะครับ มีปัญหาหรือจะเสนอแนะอะไรต่างๆนะครับเพื่อจะที่บริหารนะครับนักวิทยุของเรานะครับ ให้ดียิ่งขึ้นขึ้นต่อไปก็ เราก็จะรับมาไว้พิจารณานะครับ ซึ่งวันนี้เพื่อนๆสมาชิกก็เดินทางไกลมาหลายพื้นที่เหมือนกันนะครับเท่าที่เห็นแล้วผมก็ดีใจ ซึ่งการประเมินผลตัวเลขบุคที่บุคคลที่จะเข้าร่วมประชุมวันนี้ผมประเมินไม่ถึงห้าสิบนะครับ แต่ตัวนี้มันน่าจะน้อยตัวเลขนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับในวันนี้นะครับในการเข้าร่วมประชุมนะครับ ซึ่งในส่วนหนึ่งนะครับคณะกรรมการผมต้องอ่าคงจะมีบางท่านบางสถานีนะครับที่จะโทรศัพท์ไปแจ้งเป็นที่ปรึกษานะครับ อย่างน้อยอาจารย์ที่ผมนั่งอยู่ข้างหน้านะครับอาจารย์นิเวศมัธยมวชิรภูมินี่นะครับ <laughs> สอนผมนะครับตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้นะครับม สามที่มัธยมวชิรภูมินะครับแล้วก็ดีใจนะครับ ครับ หวังว่านะครับโอกาสต่อไปนะครับคงเรียนเพื่อนๆนะครับเข้ามาร่วมหาบริหารงานนะครับช่วยเหลือสังคมนะครับในการเรื่องการสื่อสาร นะครับในการพัฒนาวงการสมัครเล่น ให้มันดีๆและยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ก็คงจะกล่าวนะครับในการปิดประชุมและก็เลือกนายกสมาคมบริหาร อีกสองปีข้างหน้านะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับขอบคุณครับ